สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะกลับมาเล่นเกม ฟรี ไฟ นะครับ ก็กับตัวละครนี้เลยนะ เพราะ .exe ผมคงจะไม่ได้ทำไปอีกนานเลย เพราะแม่งกวนตีนผมนะ ร้านค้าขายมาสเตอร์ อันนี้เดี๋ยว เออ โอเค เราจะมาเล่นกันในโหมด สี่ วี สี่ นะฮะ ไปเลย ไม่ต้องรอช้า แล้วก็ นุบ เราเป็นสายฟรีนะ ฝั่งนั้นจะเป็นสายเติม แล้วก็จะซื้อปืนอะไรดี โอเค เราเริ่มตาแรกเราจะซื้อสัก โอเค เราจะซื้อ จี สิบแปด นะ ก็แค่รอแป๊บหนึ่ง เราก็จะลุยไปเลยนะ ไปเลย พวกค้างคาวนี่น่าจะกำลังฮิตในช่วงนี้ ผมเห็น ผมเห็นโคตรบ่อยเลยนะ ที่เห็นนิ่งๆนิดนึงนี่คือไม่ใช่อะไรหรอก ผมจับไมค์อยู่ ไม่รู้จะวางไว้ไมค์ไว้ตรงไหนอะ เพราะผมซื้ออย่างที่บอกคลิปก่อนนะ อาร์ วี อ่ะ ผมก็บอกไปแล้วว่า ผมไปซื้อไมค์ใหม่ เอ๊ะ ซื้อหูฟังใหม่ที่มันมีไมค์ติดอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็ลำบากนิดนึง เวลาที่จะพูดมันต้อง บางครั้งถ้าจะพูดให้ชัดเจนมันก็ต้อง เออ ยังไง ต้องแบบถือไมค์ไว้หน่อย ไม่งั้นบอกว่า ว่าก่อนที่ผมจะซื้อนี่คือ ท่านผู้ชมส่วนใหญ่แทบจะไม่ได้ยินเสียงผมเลย ก็เลยซื้อมานะ ก็จะเป็นไมค์ที่แบบว่ากากๆหน่อยนะ มัน มันเหมือนไมค์วัดเลยนะ เขามีเสียงเต็มไปหมดเลย แค่รอนิดนึง โอเคไป แล้วก็วิ่ง วิ่ง วิ่ง พวกมันน่าจะอยู่ฝั่งนั้นกัน ไม่รู้อยู่ล่างยู ยีลู ยีอยู่บน แต่ผมรู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน ก็รีบวิ่งอ้อมไป เนี่ยมันน่าจะอยู่ในหลังไอ้วอลน่ะ แม่ก็โดดลงไปแล้ว โอเค แตกไปสอง หิวเพื่อนไม่ทัน <laughs> ช่วงนี้มันก็ฮิตเลยนะ ไอ้พวกผมสีทองผมชอบอันนี้มากกว่า มันดูลอยดี อ๋อนี่ไง ผมรู้แล้วอีกคนอยู่ตรงไหน เห็นในแผนที่ ไม่ใช่ว่าไม่เห็น ตรงไหนของมันวะ ในแผนที่มันก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าจะอยู่ในแถวๆนั้น เออ ตรง อ๋อ ตำแหน่งก็เสือกระบุไม่ชัดอีกเนาะ อะไรครับเนี่ย อีกแค่ตัวเดียวแล้วแท้ๆเลยนะ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง เราจะซื้อ นี่ แป๊บเดียวหมดตัว <laughs> โอเค แล้วก็ซื้อชุดเกราะด้วยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะทุกคน แล้วก็จะรอ รอ รอ <laughs> โอ้โห เร็วแล้วว่ะ โอเคไป โอเคนะทุกคน ตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวนะ หาก่อน ลิงไม่ทัน อุ้ย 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 ตกใจหมดว่าศัตรูได้แท้ก็เพื่อน ที่เหลือมันอยู่ เดี๋ยวต้องรีบไปช่วยเพื่อนก่อน โอ้ เพื่อนตายแล้ว มันอยู่ตรงไหนวะ ไอ้ชิบหายเหลือแค่ตัวเดียว อยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ย เล่นทีเผลอไม่ได้เลย เผลอไม่ได้เลย เผลอไม่ได้ ตายตายตาย <laughs> เยี่ยมยอดไปเลย นะ อืม บริจาคชุดเกราะ <laughs> สำหรับคนที่อยากได้ นะ โอ้ยเลเวลสาม ดีเลย ไป อ่า อ๋อ เห็นแล้วมันก็ ชัดเจน หืม อ๋อ เฮ้ย ทำไมกูกดปุ่มยิงไม่โดนวะ ไอสัตว์ เหี้ยเลยนะทุกคน อะไรวะเนี่ย กดปุ่มยิงไม่โดนแล้วกูยอมตาย ถ้ากดโดนกูยิงล่วงไปแล้วเมื่อกี้ กด กดร้อยครั้งแม่งก็ยังไม่โดนอีก กูไม่ได้ดูปุ่มด้วย ไม่น่าจะรอด น่าจะได้เล่นอีกครั้งหนึ่งอะ ไม่น่าจะรอด ชัวร์ ไอ้พวกนี้มัน เล่นแสบจริงๆ เออ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ประเทศเรามันต้องมีคนดีๆมาดูแลเว้ย โอเค ก็เดี๋ยวรอมันมาทางนี้ก่อน มันไม่ยอมลงมาเลยวะ พอกูซื้อปืนระยะใกล้แม่งก็อยู่ไกล พอกูซื้อปืนระยะไกลแม่งก็อยู่ใกล้ อะไรของมันวะเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้โห จะขึ้นได้ไหมวะเนี่ย อะไรของทีมนั้นวะเนี่ย พอกูซื้อปืนระยะใกล้เสือกลิงเสือกยิงระยะใกล้ พอกูซื้อปืนระยะไกลเสือกยิงระยะใกล้ พอกูซื้อปืนระยะใกล้เสือกเสือกยิงระยะไกล อะไรของมันวะเนี่ย ถ้ามันอยู่ในระยะไกลแล้วก็ ซื้อสองแบบแม่งไอ้สัตว์ ดูดิจะได้ไหม ไอ้เหี้ย ถ้ามันอยู่ถ้ามันมาเล่นยิงใกล้ๆก็ ใส่แม่งเลย เฮ้ยเดี๋ยว เอาสัตว์แม่งยิงงี้เลยเหรอ ดูดิ เออไอสัตว์กูจะได้เปลืองกระสุนไปฟรี จังหวะนี้ใช้ซองควงแล้ว ดูดิอยู่ไหน อ๋อเดี๋ยวนะมันอยู่ไหนอ่ะ อ๋อเห็นแล้ว ไม่ธรรมดาเลยเนาะ เอายิงใครพวกมึงยิงใครเอาชิบหาย โอ้โหเสือกรู้ทันอีกพวกมึง เอ้ย เรียบร้อยกูชนะ ทีมกูชนะเว้ย ทีมกูชนะ เข้าใจนะพวกเด็กแว้นท่อดัง พวกสกอยที่ไปเต้นทั้งหลาย ดูเอาไว้นะ ว่าเป็นสกอยก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ผมเกลียดสกอยและเด็กแว้นจังเลย ก็ คืนนี้ก็บายบายก่อน สวัสดีครับ